งบไตรมาสล่าสุดของ Amazon เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับ แล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็ดูดีมากๆเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราดูแค่พาดหัวข่าวเนี่ย เราจะพลาดเรื่องที่สำคัญกว่านั้นไปเยอะเลย เพราะนี่ไม่ใช่แค่รายงานผลประกอบการธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือสัญญาณการปรับทัพครั้งใหญ่ของบริษัทเลยทีเดียว มาครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่า เบื้องหลังตัวเลขสวยๆพวกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ เริ่มกันที่ตัวเลขแรกที่ทุกคนจับตามองก่อนเลย รายได้ครับ ในไตรมาสที่ 3 เนี่ยพุ่งไปถึง 180,200 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่สูงเฉยๆนะครับ แต่มันยังสูงกว่าที่ Wall Street คาดการเอาไว้ที่ 177,800 ล้าน ไปอีกขั้นหนึ่งเลย และมันไม่ได้มีดีแค่รายได้นะครับกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ก็โหดไม่แพ้กันเลยทำไปได้ถึง 1.95 ดอลลาร์ เรียกว่าถล่มตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 1.57 ดอลลาร์ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ พอตัวเลขออกมาดีแบบนี้ตลาดก็ชอบสิครับ หุ้นนี่พุ่งไปเลย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์พาดหัวข่าวก็มีแต่เรื่องดีๆเต็มไปหมด แต่อย่างที่บอกไปครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ข้างใน อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ ในเมื่อรายได้ก็ดีกำไรต่อหุ้นก็ดี และทำไมกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating profit เนี่ย มันถึงดูนิ่ง ๆ เหมือนไม่โตเลยแหละครับ มันแปลก ๆ ใช่ไหมล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉลยอยู่ตรงนี้เลยครับ คือไอ้ตัวเลข 17.4 พันล้านที่เราเห็นเนี่ย ที่มันดูนิ่ง ๆ เนี่ย เป็นเพราะว่ามันดันมีค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวรวมอยู่ด้วยครับ ตั้ง 4.3 พันล้านดอลลาร์เนี่ย มีทั้งค่าปรับจาก FTC ค่าชดเชยพนักงานอะไรพวกนี้ ทีเนี้ยพอเราลองเอารายการพวกนี้ออกไปนะปุ๊บกำไรจริง ๆ มันกระโดดขึ้นไปเป็น 21.7 พันล้านดอลลาร์เลยครับ โตขึ้นมา 25%โอ้โห นี่แหละครับคือภาพจริงที่ซ่อนอยู่ โอเค พอเราเคลียร์เรื่องกำไรกันไปแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้ และพระเอกของงานนี้ก็คือ การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ AWS หรือ Amazon Web Services นั่นเองครับ เรื่องนี้เนี่ยแอนดี้แจสซี่ที่เป็น CEO ของ Amazon เองก็ออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับ เขาบอกว่าเรายังคงเห็นโมเมนตัมและการเติบโตที่แข็งแกร่งทั่วทั้ง Amazon ในขณะที่ AI ขับเคลื่อนการปรับปรุงที่มีความหมายในทุกมุมของธุรกิจของเรา พูดง่ายๆก็คือ AI เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวจุดระเบิดการเติบโตครั้งนี้ ดูสเกลของ AWS ตอนนี้สิครับ รายได้ต่อปีของเขาเนี่ยหรือที่เรียกว่า annual recurring revenue ตอนนี้พุ่งไปแตะระดับ 132 พันล้านดอลลาร์แล้วนะครับ คือมันใหญ่มาก ใหญ่แบบมโหฬารจริง แล้วมันไม่ได้ใหญ่เฉยๆนะครับ อัตราการเติบโตเนี่ยกลับมาแรงสุดๆเลย อยู่ที่ 20.2%ถือว่าเร็วที่สุดในรอบ 2 ปีกว่าเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าแรงส่งสำคัญก็มาจากความต้องการใช้โครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI ที่กำลังบูมแบบสุดๆ ในตอนนี้นี่แหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะนอกจาก AWS แล้วเนี่ย Amazon ยังมีอีกหนึ่งฮีโร่ที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึง นั่นก็คือธุรกิจโฆษณาของ Amazon ครับ รู้ไหมครับว่าแค่ไตรมาสเดียวเนี่ยทำเงินไป 17.7 พันล้านดอลลาร์ครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคืออะไร คือมันโตถึง 23.5%โตเร็วกว่า AWS อีกนะครับเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่า Amazon ไม่ใช่แค่ม้านอกสายตาในวงการโฆษณาอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่กลายเป็นผู้เล่นระดับท็อป เป็นยักษ์ใหญ่อีกรายที่ยืนเทียบชั้นกับ Google แล้วก็ Meta ได้สบายๆเลย นี่มันคือเครื่องจักรทำเงินอีกเครื่องหนึ่งของเขาเลยนะ ทีนี้การเติบโตทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมาจากการวางเดิมพันครั้งใหญ่ การลงทุนมหาศาลเพื่ออนาคตของบริษัทเลย Amazon เขามีแผนจะใช้เงินลงทุนหรือที่เรียกว่า CAPEX ในปี 2025 เนี่ยสูงถึง 125 พันล้านดอลลาร์ ย้ำนะครับ 125 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะถูกทุ่มไปที่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI นี่คือการเดิมพันแบบหมดหน้าตักเพื่อเป็นผู้นำในยุค AI เลยก็ว่าได้ แล้วกลยุทธ์ AI ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่การลงทุนสร้าง Data Center อย่างเดียวนะครับ เขาทำแบบครบวงจรเลย เริ่มจากชั้นล่างสุดเลย คือ Infrastructure เขาสร้างชิป AI ของตัวเองเลยนะ ชื่อ Trainium 2 สร้างศูนย์ข้อมูลยักษ์ใหญ่ของตัวเอง พอขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม ก็มีเครื่องมืออย่าง Amazon Bedrock ให้นักพัฒนาเอาไปสร้างของต่อได้ แล้วก็ชั้นบนสุดเลยคือแอปพลิเคชัน ก็คือเอา AI มายัดใส่ในบริการของตัวเองเลย อย่างเช่นผู้ช่วยช้อปปิ้งที่ชื่อ Rufus แล้วไอ้การลงทุนหนักขนาดนี้แหละครับ มันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมกระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ของบริษัทถึงได้ลดลง ซึ่งถ้าใครดูเผินๆอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ไม่ดีหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ นี่ไม่ใช่จุดอ่อนนะ แต่มันคือกลยุทธ์ที่เขาวางไว้เลย คือเขายอมสละเงินสดในตอนนี้ เพื่อไปสร้างความได้เปรียบที่มันจะอยู่ไปอีกนานในอนาคต โอเคครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วงบไตรมาสนี้ของ Amazon มันบอกอะไรกับเราบ้าง ข้อแรกเลย AWS ที่เป็นเครื่องยนต์หลักเนี่ยกลับมาติดเทอร์โบอีกครั้งคำรามลั่นเลย ด้วยพลังของ AI ข้อที่ 2 ธุรกิจโฆษณาไม่ใช่แค่ตัวประกอบอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องจักรทำกำไรที่โตเร็วกว่าคลาวด์ซะอีก และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 Amazon กำลังเทหมดหน้าตัก ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเดิมพันว่าเขาจะชนะในสงคราม AI ครั้งนี้ ภาพทั้งหมดนี้มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า วันนี้เราจะมอง Amazon เป็นแค่บริษัท e-commerce เหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขากำลังแปลงร่าง กลายเป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีที่มี AI เป็นแกนกลาง เป็นหัวใจของทุกอย่าง ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าในเมื่อเครื่องจักรทำเงินทั้ง 2 ตัวกลับมาเดินเครื่องเต็มกำลัง บวกกับการลงทุนอีกมหาศาลขนาดนี้คำถามก็คือ Amazon พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งในยุคของ AI แล้วจริง ๆ หรือยัง เรื่องนี้น่าติดตามมากๆครับ